คุณกำลังฟัง PosmassPoscast
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการบอลบอยวิชาประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ไม่มีในห้องเรียนครับ
สวัสดีครับ บอลบอย
กับพวกเราเด็กข้างสนาม สำหรับเรื่องราวของ EP 4 นี้เนี่ยเราจะ ออกจากสนามไปนิดหน่อยครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว 2024 เอง คือเรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องกันระหว่าง โค้ชฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ กับผู้ปกครองของเด็กที่เป็นนักกีฬาเยาวชนอะคาเดมี่ครับ จริงๆเรื่อง ฟ้องร้องกันระหว่างโค้ชที่ฝึกโหดๆอะไรอย่างเงี้ยกับเด็กอะมันก็ เป็นประเด็นแหละแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ใหญ่ระดับประเทศอื่นมาสนใจได้
อืม
ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่ son woong-jung เป็นพ่อแท้ๆของซอนฮึงมินครับ
อ่า
ต้องเท้าความก่อนว่าเมื่อเราพูดถึงนักเตะเอเชียเก่งๆเนี่ย หลายๆคนถ้ารุ่นพ่อเราก็จะเป็น ฮิเดโตชินากาตะใช่ไหม
นากาตะทีมชาติญี่ปุ่น
รุ่นเรา ใช่รุ่นเราก็จะเป็นแบบปาร์คจีซอง
อ่า ปากีซองตำนานแมนยู
จิ นจิคากาวะเหมือนกัน
ดอร์ทมุนด์แมนยูคนนี้
ใช่ถ้าเป็นเร็วๆนี้ก็อะไรมิโตมะใช่ไหม
คารุมิโตมะวาตารุเอนโดะ ประมาณนี้แล้วก็มีเกาหลีก็วังฮีชานของวูฟแฮมตัน
ที่เป็นแบบเอเชียเก่งๆใช่
อ่า
ก็จะอยู่แนวเกาหลีญี่ปุ่นนี่แหละ
อืม
ซึ่งในสำหรับปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ซอนฮึงมินที่เป็นหัวหอกของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเป็นนักเตะชาวเอเชียที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับ
อืม อืม
ด้วยการที่เขาเนี่ยเคยได้ ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกดาวซัลโว FA ครับ
อืม
มีนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรด้วยแล้วก็เคยได้รางวัลรองเท้าทองคำเมื่อปี 22 ของพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาซึ่งด้วยรางวัลเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายๆคนคงจะไม่มีใครกังขาแล้วว่าเขาเก่งจริงๆ
อืม อืม
แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ซอนน่ะเก่งแล้วก็มีพรสวรรค์มากขนาดนี้หนึ่งอย่างที่เป็นคีย์หลักสำคัญของเขาก็คือการฝึกอบรมเคี่ยวเข็ญจากพ่อของเขานั่นเอง
อืม
โดยที่พ่อของเขาเนี่ยอบรมตั้งแต่ยังเป็นเด็กแล้วก็คือ ซอนจะต้องทำตัวอยู่ในกฎของพ่อตลอดเวลา
อืม
ก็คือไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บมีการซ้อมบอลหลังเลิกเรียนกลับบ้านมาก็ต้องซ้อมบอลอีก
อืม
ทั้งซ้อมบอลซ้อมให้หนัก
อืม
ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องโดนทำโทษ
โอ้
รวมไปถึง มีการเหมือนกับว่าควบคุมการใช้ชีวิตอย่างที่ถ้าเคยได้ยินข่าวก็คือซอนเนี่ยพ่อเขาไม่ให้มีแฟน
อ่ะ
จนกว่าจะแขวนสตั๊ดเลยทั้งที่อายุเขาก็ตอนนี้ก็30กว่าๆแล้วไหม
อืม
ซึ่งสาเหตุที่พ่อเขาทำอย่างนั้นเนี่ยบอกว่าต้องการที่จะให้ซอนมีสมาธิแล้วก็มุ่งมั่นไปกับการที่เล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียวไม่ให้ไปออกนอกลู่นอกทางเลย
อืม
คือสมัยประถมเนี่ยซอนหลังจากซ้อมฟุตบอลที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาซ้อมฟุตบอลกับพ่อด้วยการเดาะบอลวันละ40นาทีแล้วก็
โอ้ 40 นาที
เลี้ยงกลวยผ่านเลี้ยงวนผ่านกลวยไปมาไปมาอย่างนั้นแล้วก็ซ้อมบอลกับพ่อเป็นเวลา7ปีเลยซึ่ง ซอนเนี่ยเขาเคยออกมาบอกว่า ผมเนี่ยเบื่อมากที่ต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเป็นปีแต่ว่า ผมกลัวคุณพ่อมากผมไม่กล้าบอกเขาว่าผมเบื่อหน่ายกับสิ่งนั้นที่เป็นรูทีนขนาดไหน
อืม
ครั้งหนึ่งเราเคยทะเลาะกันเรื่องอะไรสักอย่าง พ่อผมเนี่ยโมโหก็เลยสั่งให้เดาะบอลเปลี่ยนจาก40นาทีเป็นเดาะ4ชั่วโมง ผมเดาะนานจนกระทั่งตาลายถึงขนาดที่มองลูกบอลลูกเดียวเนี่ยเหมือนกับมี4ลูกลอยอยู่เลย ขาผมก็เริ่มยืนไม่ไหวแล้ว ทีนี้เนี่ยก็มีคุณยายบ้านข้างๆเนี่ยตะโกนออกบอกว่าจะแจ้งความจับพ่อผม
โอ้
ที่แบบปฏิบัติกับลูกชายไม่ดีโหดไปทรมานลูกอะไรเงี้ย พ่อผมก็เลยบอกว่าที่ทำแบบนี้ไปเนี่ยก็เพราะว่าเป็นความหวังดีต่างหาก แต่ว่าคุณยายคนนั้นก็ตะโกนกลับมาว่า ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ปฏิบัติกับลูกแบบนี้หรอก
อืม
ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยก็เคยออกมาชี้แจงในเรื่องแบบนี้บอกว่าที่ผมอัดลูกชายบ่อยๆต้องใช้กำลังอะไรเงี้ยเพราะผมคิดว่ามันเป็นความจำเป็นในการฝึกฝน พวกคนยุโรปพวกคนอื่นๆเนี่ยคงจะไม่เข้าใจวิธีการของผมหรอก
อืม
และด้วยความที่ซอนเนี่ยได้รับการฝึกโหดจากคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วร่างกาย skill ก็พัฒนาจนทำให้ skill การเล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยเหนือชั้นกว่าเด็กรุ่นเดียวกันมาก
อืม
ถึงขนาดที่ ไม่สามารถเล่นในประเทศได้แล้ว ทำให้ในช่วงอายุประมาณ17ปีเนี่ยเขาก็ย้ายไปที่ academy ของสโมสรฮัมบูร์กที่เยอรมัน
อ่าเยอรมันอืม
นั่นก็เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของอาชีพฟุตบอลของซอนเลย หลังจากเป็น อยู่เป็น academy เสร็จปุ๊บ เขาก็รู้สึกว่าการฝึกที่เนี่ยมันชิวๆแล้วเพราะว่าการฝึกของยุโรปมันก็เทียบเท่าไม่ได้กับของเอเชียที่เขาเคยโดนกับพ่อมา
อ่า
เขาก็เลยรู้สึกสบายๆแล้วก็ หลังจากเล่นให้กับ academy ก็มาเล่นให้กับทีมฮัมบูร์กใหญ่เป็นเวลา3ปี
อืม
แล้วก็ย้ายไปเล่นให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใช่ไหม 3ปี
อ่า
รวมระยะเวลาประมาณ6ปีที่เล่นให้กับทีมใหญ่ของลีกบุนเดสลีกาเนี่ยเขาก็ ย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปโชว์แพรวๆที่พรีเมียร์ลีกตอนปี 2015 ซึ่งหลังจากที่
อืม
ไปอยู่ที่สเปอร์แล้วเนี่ยก็จุดนั้นเนี่ยนับได้ว่าเป็นเหมือนกับจุดขาขึ้นของซอนแล้ว
อ่า
หลังจากนั้นนี่คือแบบโชว์ลีลายิงถล่มทลายเลย และในช่วงที่ซอนกำลังรุ่งๆอยู่เนี่ย พ่อของเขาที่ อยู่ที่เกาหลีเนี่ยก็มาเปิด เหมือนกับสถาบันฝึกสอนนักเรียนเยาวชนเนี่ยเป็นเหมือนกับ academy ของตัวเอง
อ่า
ซึ่งใช้ชื่อว่าซอนฟุตบอล academy ตั้งอยู่ที่เมืองชุนชอนซึ่งห่างจากกรุงโซลประมาณ70กว่าโล
โอ้
เป็นแบบสถาบันที่ academy ขนาดใหญ่เลยใช้เงินสร้างประมาณเกือบ 20,000 ล้านวอน
โอ้เยอะมากกันนะ20,000 ล้านวอน
ใช่ แต่เงินที่ใช้สร้างนั้นอ่ะส่วนใหญ่เลยเป็นเงินของซอนฮึงมินนั่นแหละเป็นเงินจากการค้าแข้งอาชีพของเขา
อ่า อืม
ไอสถาบันขนาดใหญ่เนี่ยคือใหญ่จริงๆเพราะว่ามีขนาดที่เป็นขนาดสนามฟุตบอล6สนาม
หกสนาม
ใช่มีสนามฟุตบอล6สนามมีสนามการเรียนรู้ที่เป็นห้องเรียนทฤษฎีมีหอพักนักกีฬาหน่วยแพทย์ทุกอย่างครบวงจรหมดเลย ซึ่งวิธีที่ พ่อของซอนเนี่ยใช้สอนเด็กอ่ะเขาใช้วิธีที่ใช้แบบเดียวกับในการปั้นลูกชายมาใช้กับสอนเด็กคนอื่นๆเพื่อที่จะได้ว่าเกาหลีเนี่ยจะได้มีคนอย่างซอนเป็นคนต่อๆไป
โอ้ อืม
ซึ่ง นับตั้งแต่ปี 2018 ที่เปิดมาก็ 6 ปีในปี 2024 ก็เกิดดราม่าขึ้นครับเพราะว่าการสอนมันก็คือการฝึกโหดใช่ไหม ถ้าพูดแบบ ภาษาเราก็เหมือนกับการทรมานเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือคุณฝึกแล้วไปฝึกโหดกับลูกชายอ่ะด้วยความที่ ลูกพ่อลูกกันอ่ะสายเลือดเดียวกันลูกก็คงไม่ได้ว่าอะไรมากแต่ว่าในเมื่อคุณเอาการฝึกแบบนั้นอ่ะไปใช้กับ
คนอื่น
เด็กคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือ ถ้ามันโหดเกินไปมันอาจจะกลายเป็นการทารุณกรรมเด็กได้และพ่อแม่เขาก็ไม่ยอมสุดท้ายเรื่องมันก็ต้องบานปลาย
อ่ะ
อย่างเช่นเคสนี้ครับ ตอนเดือนมีนาคมปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อของเด็กชาย A นักฟุตบอลคนหนึ่งใน academy ที่เกาหลีครับก็ได้แจ้งความใส่ son woong-jung ครับแล้วก็สตาฟอีก2คนในข้อหาทารุณกรรมเยาวชน
อืม
ซึ่งเด็กชาย A เนี่ยได้บอกกับตำรวจว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยโค้ชนี่เนี่ยตอนที่ลงสนามแล้วก็แข่งแพ้คู่ต่อสู้เนี่ยพอจบเกมเขาก็สั่งให้ทั้งทีมเนี่ยวิ่งจากเส้นหลังสนามหลังโกลมาสู่เส้นกลางสนามซึ่งสนามฟุตบอลเนี่ยระยะสนามฟุตบอลมันประมาณ 90-100 เมตรใช่ไหมครึ่งสนามอากติกลมๆไป50เมตรเขาให้วิ่ง50เมตรเนี่ยภายใน20วินาที เด็กอายุ
โอ้ยากมากนะ
12 13 ใช่แล้วก็คือบอกว่ามีเด็กนักเตะ3คนเนี่ยที่วิ่งมาไม่ทัน
อืม
โค้ชก็เลยสั่งให้3คนนั้นเนี่ยนอนลงในท่าวิดพื้นท่าเตรียมแล้วก็เอาไม้เนี่ยฟาดลงไปที่หลังถึงขั้น
โอ้ยฟาดเลยเหรอ
ใช่ถึงขั้นเลือดออกเลย
โอ้ยมันซ้อมบอลหรือว่าอะไรวะน่ะ
เขาถึงโดนข้อหาทารุณกรรมไงแล้วก็
อ้าว
อีกอย่างนึงก็จะมีการพูดจารุนแรงดูถูกเหยียดหยามอย่างเช่นแบบว่า ไอ้เวรเนี่ยทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้วะป้องกันก็ไม่ได้บุกก็ไม่ได้ทำหาอะไรก็ไม่ได้เลยแล้วงี้โตไปมึงทำอะไรได้วะแต่คือแบบพูดแบบนั้นกับเด็กอ่ะ
เออ อืม อืม
12 13แล้วก็มีการแบบทำร้ายร่างกายตบตีต่างๆอย่างเช่นแบบมาสายเงี้ยเบิร์ดแม่งไม่มาสายวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการใช้คำพูดรุนแรงแล้วก็
อืม
ทำร้ายร่างกายกันด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าตอนที่ทีมเกาหลีเนี่ยไปอุ่นเครื่องกับประเทศญี่ปุ่นที่โอกินาวา แล้วทีมของเขาเนี่ยได้เล่นผิดพลาดพอจบเกมปุ๊บโค้ชก็ใช้ธงที่ตรงเตะมุมอ่ะใช้ธงนั้นนะหยิบมาฟาดขานักเตะจนทำให้มีนักเตะคนหนึ่งเนี่ยต้องพักยาวถึง2สัปดาห์เลย
โอ้
ซึ่งหลังจากเปิด Academy มา 6 ปีตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ วิธีการของซอนไอพ่อของซอนเนี่ยใช้ไม่ได้ผลแล้วก็มีประเด็นถึงขั้น
อืม
ขึ้นศาลกันเลย
อืม
พอเรื่องมันเป็นแบบนี้ก็จะมีชาวเกาหลีที่แบ่งเป็น2ฝ่ายแล้ว ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายที่ support คุณพ่อว่าเนี่ยวิธีการปั้น star ปั้นนักฟุตบอลที่จะต้องเก่งจะต้องเป็นระดับอาชีพเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างฝึกโหดบ้างจะเอาแบบว่าวิธีดอกไม้ soft ๆไปมันก็คงจะไม่ได้ผลหรอก
อืม
ชาวเอเชียเรามันต้องอย่างนี้แหละแบบนักกีฬาโดนแค่นี้บ่นมันก็ไม่ใช่แล้ว
อ่า
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายที่ชอบก็ต้องมีฝ่ายที่ไม่ชอบลุมสับพ่อของซอนยับเลยครับซึ่ง มีเลขาธิการสถาบันกีฬาและสิทธิมนุษยชนของเกาหลีเนี่ยได้ออกมาบอกว่าไอการแจ้งความที่พ่อของเด็กชายเอแจ้งไปไม่ใช่เพราะว่าความเกลียดชัง แต่เพราะคือคุณพ่อของเด็กชายเอเนี่ยก็จะอยากให้ลูกของเขาซ้อมบอลที่ academy นี้ต่อไปนั่นแหละ แต่ว่าก็อยากจะให้แน่ใจว่ามันไม่มีความรุนแรงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
มันควรจะเป็นหน้าที่ของสถาบันไม่ใช่หรอที่แบบว่ามีการปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้ไม่มีความรุนแรงแทนที่จะแบบมาให้เด็กปิดปากเงียบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งที่สำคัญก็คือเด็กในวัยที่เหมือนแบบประถมม.ต้นเนี้ยเด็กช่วง12 13 14มันควรจะ มีการฝึกฝนโดยที่ยังต้องมีการสนุกกับฟุตบอลอยู่ไม่ควรจะจริงจังซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งหลังจากคดีนี้ออกไปมันก็ เกิดประเด็นหลายๆอย่างของ การถกเถียงกัน แล้วก็มีการเจรจากันทั้งสองฝ่ายระหว่างฝ่ายที่ฟ้องกับฝ่ายของคุณพ่อซึ่งสรุปแล้วก็คือฝั่งของพ่อของเด็กชายเอเนี่ยเขาเรียกเงินที่500ล้านวอน
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 12-13 ล้านบาทไทย
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับคดีฟ้องร้องเนี่ย แต่ว่าทนายของฝั่ง Academy ของซอนเนี่ยบอกว่าจ่ายได้สูงสุดแค่100ล้านวอนหรือคือประมาณ2,500,000 บาท
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันที่ชาวเน็ตเขาถกเถียงกันก็เพราะว่า พ่อของเด็กชายเอเนี่ยที่เขาเรียกเงินเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ต้องจ่าย500ล้านวอนเท่านั้นไม่เอา100ล้านเด็ดขาด โดยระบุว่า100ล้านวอนเนี่ยเป็นเงินที่น้อยมากเลยนะถ้าเทียบกับสินทรัพย์ที่ซอนฮึงมินมีปัจจุบันนี้คือ400,000
อ่า
กว่าล้านเลยนะ ซึ่ง เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะ
เออเออไม่เกี่ยวกับซอนเนี่ย
มันคนละประเด็นเลยอันนี้
เออ
คือประเด็นที่เขาพ่อของซอนใช่ไหม son woong-jung เนี่ยไปทำร้ายร่างกายเด็กก็ควรจะมีแค่ตัวของเด็ก
เออ แล้วก็พ่อ
พ่อของซอนใช่ไม่เกี่ยว
อ่า ไม่เกี่ยวกับซอนฮึงมิน
ใช่มันเหมือนกับว่าเขาเลยบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับพ่อของเด็กชายเออยากจะได้เงินหรือเปล่าอยากจะได้เงินมากกว่าแบบความยุติธรรมของลูกหรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งบทสรุปของคดีอ่ะ ก็ มีการถกเถียงกันอยู่แล้วก็ยังไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดว่า son woong-jung หรือว่าพ่อของซอนฮึงมินจะโดนค่าปรับไปเท่าไหร่แต่ว่าที่แน่ๆคือสตาฟโค้ช2คนที่โดนไปด้วยคือโดนปรับไปประมาณ3ล้านวอน ก็ สำหรับเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้3 ล้านวอนก็ไม่ถือว่าเยอะมากแต่ตัวของพ่อซอนเนี่ยยังไม่รู้
อ่า
หลังจากเกิดคดีความแบบนี้มาแล้วเนี่ย son woong-jung ก็ออกมายอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการซ้อมโดยที่ใช้ความรุนแรงจริงๆ เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นนะว่าเขาทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาทำจริงๆแล้วก็เขาบอกว่าเขาขอโทษที่ทำให้เด็กๆหลายคนเนี่ยเจ็บตัว บางทีเนี่ยตัวผมอาจจะตามยุคสมัยไม่ทันทำให้วิธีการสอนของผมเนี่ยยังเป็นแบบเดิมอยู่
อืม
ก็เรื่องราวทั้งหมดมันก็จบแค่นี้แหละแต่ว่า ถ้าถามว่า ไอการเคี่ยวเข็นนักฟุตบอลหรือว่า ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลอ่ะการเป็นการสอนเด็กอะไรเงี้ย การใช้กำลังหรือว่า เขาเรียกว่า สอนแบบหนักหน่วงไม่ใช่การสอนแบบดีๆอ่ะมันดีไหมโอเคไหมหรือว่า มันจะเห็นผลหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าณปัจจุบันอ่ะผลลัพธ์มันก็ออกมาแล้วก็คือด้วยการสอนของพ่อซอนเนี่ย มันก็ผลิตผลผลิตก็คือซอนฮึงมินที่เก่งถึงระดับที่ทุกคนยอมรับเลย
อืม
ซึ่ง ในโลกฟุตบอลเนี่ย มันก็ยังไม่มีใครที่ถูกฝึกแบบนี้และกลายมาเป็นซอนคนที่2คนที่3มา ถ้าให้เปรียบเสมือนก็เหมือนกับว่าเอาการฝึกแบบนั้นไปฝึกกับเด็ก1,000 คนอย่างเงี้ยแล้วมีแค่1คนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย
อืม
ไออีก999คนมันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นได้รับผลกระทบแล้วว่า เนี่ยทำไมคนนั้นทำได้แล้วทำไมเธอทำไม่ได้
อ่า
มันก็เหมือนกับ อาจจะเป็นที่กดดันที่ตัวเด็กด้วยว่าเอ้ยทำไมเราทำไม่ได้วะแล้วก็ อาจจะถูกฝึกให้หนักขึ้นด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง คนที่เหลือมันก็ต้องรับผลกระทบไปจากการที่1คนประสบความสำเร็จ
อืม
ซอนเนี่ยเขาก็เคยบอกนะเรื่องนี้อ่ะ ตอนที่บอกว่าตอนที่ไปอยู่ที่ฮัมบูร์กที่เยอรมันใช่ไหม ช่วงอยู่ฮัมบูร์กเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขาก็บอกว่า เพื่อนเขาเนี่ยก็มี การพูดคุยกันว่าในช่วงเด็กๆมีความทรงจำดีๆอะไรบ้างเฮ้ยเคยไปเล่นแบบนี้นะเคยไปนู่นไปนี่มา
อ่า อืม
ซึ่งเขาบอกว่า เขาไม่อินกับอะไรแบบนั้นเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับมัน
วันๆก็อยู่กับฟุตบอลอย่างเดียว
ใช่อยู่กับฟุตบอลอยู่กับพ่อเขาเล่นถูกพ่อคุมกฎอยู่มาปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ซึ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งเรื่องของกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ ทัศนคติของคนรุ่นใหม่เนี่ยทำให้การอบรมสั่งสอนเด็กมันก็ซอฟต์ลงจากเดิมมากแล้ว
อืม
ถ้าพูดถึงในแง่ของฟุตบอลเนี่ย ถ้าในอนาคตเกาหลีใต้ฝึกแล้วก็มีซอนฮึงมินเป็นคนที่2ที่3ขึ้นมาเนี่ย
อืม
โดยใช้วิธีการที่ซอฟต์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นหลักพิสูจน์ได้หรือเปล่าว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงในการฝึกโหดอีกต่อไป
อืม
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่เวลาเท่านั้นที่ต้องพิสูจน์ครับ ก็ใน EP ต่อๆไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ รอติดตามกันได้นะครับที่บอลบอยทุกวันอาทิตย์เวลา 5 โมงตรงครับสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ